จุลินทรีย์คืออะไร คือแบคทีเรียที่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์เรา ก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่ดี โดยปกติร่างกายของคนเรานั้นเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ดีที่เรียกว่าโปรไบโอติก จะมีอยู่ในช่องปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กส่วนต้น ลำไส้เล็กส่วนปลาย ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น แต่ในการดำรงชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยจะทำให้เสียความสมดุลของจุลินทรีย์ไป ทั้งความเครียด การทานอาหารประเภทที่มีกากใยน้อย หรือยาปฏิชีวนะที่กินเป็นประจำ ใน1วันร่างกายควรได้รับจุลินทรีย์ที่ดีอย่างต่ำวันละ 1,000 ล้านตัว ทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทานเข้าไป ให้เพียงพอต่อจำนวนที่ร่างกายต้องการ และดีต่อร่างกายจริงๆ จุลินทรีย์ที่ทานเข้าไปสู่ร่างกายนั้นเนี่ยมีอยู่2ประเภท นั่นก็คือประเภทที่1 จุลินทรีย์ที่ไม่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ เป็นจุลินทรีย์ทั่วไปตามท้องตลาดที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดนั่นเอง จุลินทรีย์ประเภทนี้เนี่ยก็จะไม่ทนต่อน้ำลาย กรดในกระเพาะอาหาร หรือว่าอุณหภูมิต่างๆในร่างกาย และจุลินทรีย์ประเภทนี้จะไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ มีอายุที่สั้นอีกด้วย จุลินทรีย์ประเภทที่2ค่ะ นั่นก็คือจุลินทรีย์ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์แล้ว จุลินทรีย์ประเภทนี้เนี่ยจะทนต่อสภาวะในร่างกาย สามารถเพิ่มจำนวนได้แล้วก็มีอายุที่ยาว โดยที่จุลินทรีย์จะเติบโตและแข็งแรงขึ้นได้นั้น จะต้องมีอาหารของจุลินทรีย์ที่ดี ผลิตภัณฑ์ BM9 ถือว่าเป็นสินค้านวัตกรรม ที่มีส่วนประกอบหลัก โปรไบโอติก กลุ่มจุลินทรีย์ชนิดดีที่จะคอยฆ่าเชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกาย เพิ่มการทำงานระบบต่างๆในลำไส้ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกป้องลำไส้จากเชื้อโรคที่ก่อเกิดโรคต่างๆ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภูมิแพ้ โรคมะเร็ง โรคลำไส้อักเสบ 2. พรีไบโอติก อาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์แข็งแรง ทำให้จุลินทรีย์เพิ่มจำนวนขึ้น ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้แข็งแรงขึ้น 3. ซินไบโอติก คือการนำเอาโปรไบโอติกและพรีไบโอติกมาอยู่ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และในซินไบโอติกนั้นยังมีจุลินทรีย์เพื่อชีวิตอีกหลายสายพันธุ์รวมอยู่ด้วย เช่น แลคโตบาซิลลัส จอห์นโวนี ผลิตเอนไซม์ที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร ปรับสมดุล แก้การท้องผูก ท้องเสีย ช่วยให้ลำไส้ทำงานอย่างเป็นปกติ แลคโตคอคคัส แลคตัส สามารถทนต่อสภาวะแวดล้อมที่มีความเป็นกรดด่างสูง ปกป้องเยื่อบุทางเดินอาหาร ช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรีย ยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคและเชื้อรา บีฟิโดแคฟิเลียมลองกัม เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย ป้องกันมะเร็ง ปรับสมดุล แก้อาการท้องผูกท้องเสีย ไบฟิโดแบคทีเรียมไบฟิดัม ขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันโรคภูมิแพ้ในเด็ก ลดระดับไขมันในกระแสเลือด ลดปัญหาสภาวะที่ไม่ทนต่อแลคโตสในผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมวัว เบต้ากลูแคน เป็นตัวส่งสัญญาณภูมิคุ้มกันให้กับเม็ดเลือดขาว พร้อมรับมือกับเชื้อโรค กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันร่างกาย ทำให้ภูมิคุ้มกันมองเห็นเซลล์มะเร็ง และสารอนุมูลอิสระต่างๆได้อย่างง่ายดาย บรรเทาอาการท้องผูก ช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย อินูลิน เป็นอาหารที่เป็นประโยชน์ ลดอาการท้องเสีย ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ ซึ่งใน1ซองของ BM9 นั้นเนี่ย จะมีจุลินทรีย์มากถึง 5,000 ล้านตัว ก็เพียงพอต่อร่างกายที่ต้องการจุลินทรีย์ในแต่ละวัน และ BM9 ยังได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกจาก Monde Selection ประเทศเบลเยียม นวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยอดเยี่ยมในปี 2018 โดย BM9 เป็นผลงานค้นคว้าและวิจัยจากอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับ สวทช สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และ Micro Innovate บริษัทในเครือ PR9 Corporation จำกัด BM9 ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ให้สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพและต้องการที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างครบวงจร ซึ่งสามารถป้องกันโรคได้ รักษาโรคได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย โรคภูมิแพ้ หอบหืด ภาวะกรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องผูก ท้องเสีย เรอบ่อย โรคปลายประสาทอักเสบ ภาวะติดเชื้อในแผลเรื้อรัง โรครูมาตอยด์ โรคเบาหวาน โรคกระเพาะอักเสบในทางเดินอาหาร โรคสะเก็ดเงิน ผิวหนังอักเสบบวมแดง สามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ และผู้ที่เจอก้อนเนื้อหรือเซลล์มะเร็งในร่างกาย BM9 สามารถเป็นคำตอบให้สำหรับคุณได้ค่ะ และนี่คือความภูมิใจคือผลงานของคนไทย 100% สู่คุณภาพระดับโลก BM9
Audio preview.